ด้วยบุญนี้อุทิศให้อุปัชฌาย์ผู้เลิศคุณและอาจารย์ผู้เกื้อหนุนทั้งพ่อแม่และปวงญาติศูนย์จันทร์และราชาผู้ทรงคุณหรือสูงชาติพรหมมารและอินทราชทั้งทวยเทพและโลกบาลยมราชมนุษย์มิตรผู้เป็นกลางผู้จ้องผลาญขอให้เป็นสุขสารทุกทั่วหน้าอย่าทุกคนบุญของที่ข้าทำจงช่วยอำนวยสุขผลให้สุขสามอย่างล้นให้รู้ถึงนิพพานพันด้วยบุญนี้ที่เราทำและอุทิศให้ปวงสัตว์เราพันได้ซึ่งการตัดตัวตัณหาอุปาทานสิ่งชั่วในดวงใจกว่าเราจะถึงนิพพานมาลายสิ้นจากสันดานทุกๆภพที่เราเกิดมีจิตตรงและสติทั้งปัญญาอันประเสริฐพร้อมทั้งความเพียรเลิศเป็นเครื่องขูดกิเลสหายโอกาสอย่าพึงมีแก่หมู่มารสิ้นทั้งหลายเป็นช่องประทุษร้ายทำลายล้างความเพียรจมพระพุทธผู้วรนาถพระธรรมที่พึ่งอุดมพระปัจเจกพุทธสงฆ์และพระสงฆ์ที่คุณพยองด้วยอานุภาพนั้นขอหมู่มารอย่าได้ช่องด้วยเดชบุญทั้งสิบป้องอย่าเปิดโอกาสแก่มารเถิด อะหังสุขิโตโหมิขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขนิทุโขโหมิปราศจากความทุกข์อเวโรโหมิปราศจากเวรอัพยาปัชโชโหมิปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวงอานีโกโหมิปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจสุขีอัตตานังปริหารามิมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอัพยาปัชชาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอานีคาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรัก ษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเทอญ